บัดนี้ เอาละพวกพี่น้อง จบภาคเรื่องตามเรื่องธรรมบท คติกรสุนทรภู่ที่งดเศร้าเล่าเรื่องการเทศน์เสียงวันนี้ จวนเต็มที่สิได้ห่าง แต่ว่าต่อจากนี้ มาฟังฉันสิกล่าวอ้างผู้ทำสร้างได้รับผล ผู้ตายไป มีแม่ถนอม พลมณี พ่อศรีพรหม แม่ทองจันทร์ พ่อประเวศ แม่บัวพันธุ์ ร้านเสิร์ฟ เอแม่เอ๋ย ผู้เพิ่นตายเอ่ยนามไปวังหัน ถ้าหากยังบ่พ้นถึงที่บ่อนสุขาเด้อแม่เด้อ เด้อพ่อเด้อ มาฟังฉันโฆษณาสิกล่าวสารวันเนิน คือพ่อเจริญ พร้อมด้วยน้องนุ่งอาวอาป้านาบ่าว มื้อนี้นั้นนะ เพิ่นได้ทำบุญสร้างมหาทานกันใหญ่ อุทิศไปให้พ่อแม่ผู้ตายจากโลกนี้ ให้หนีมุมจากบ่วงเวร เพิ่นนั้นปรารถนาเว้น เวรห่างกรรมหาย ให้ผู้ตายความสุขอยู่สุขาวดีพุ้น จึงทำบุญคุณเกื้อเพื่อพายไปหาเพิ่นโนพ่อโน พ่อบ่คิดถึงข้าวตั้งแต่กังก่อนจีเพิ่นเคยเลี้ยงว่ากล่อมเก่า จนว่าสังขารเพิ่นแก่เฒ่าชีวาวาดดับสูญ จึงกตเวทีคุณตอบสนองมาคุณท่าน จึงได้วางพงสือใต้เหนือเอ้ย ใครฮู้ข่าวบอกว่าเช้า พี่น้องทั้งหลังที่เป็นห่วงนำ โบลกรรมคนเฮานี้มีแต่แนวดอกคอยเยียง ขอบสังขารบ่เที่ยงมั่น จึงเอียนเอียงเอียงคอย คอยปีนปีนสลาย วัดต้นบ้านมือครั้งสุดท้าย โมรณาดินถมสมกับคำพระโคตาเทศนาไขชีม ผู้ทำดีเอาไว้ กะยังค ย เสียหูเต็มที่ละยำแจบ ผู้ทำสร้างไฟอบายนะ เพิ่นว่าดีหรือชั่ว ดีหรือโจร พ้นบ่ได้ต้องตายแน่ แปลกขังขานดอกแม่เอ้ย โพธิญาณทรงถาเทศนาเอาไว้ ผลที่สุดตกไปไฟไหม้ดินถมกายกะกาดเกิน เหมือนกับคือท่อนไม้ที่เขาเอิ้นดอกว่าฟืน ปลูกจังใดกะบ่ฟื้น น้ำลูบเป่าข้าเจ้ากาย เอิ้นว่าตายเต็มคำ เพราะว่ากำนำเจียว ไปคนเดียวเสียด้วย สวยคนเดียวบ่มีเพื่อน เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ที่เอ่ยนามไปนั่นนี่แล้ว ตายแท้ว่าอีหลี อ้าว ตายบ่มีวันฟื้น บ่กลับคืนมาคือเก่า ตายบ่มีวันฟื้น ไปบ่กลับคืนมา คือไปฆ่าดอกเมืองต่าง วางสังขารถิ่มไว้ วิญญาณย้ายวัดหลวงนี้ ตายอีหลีละนอไทย ตายอีหลีละนอพ่อ ตายอีหลีนอพ่อแม่ โลกธรรมบ่เที่ยงมั่น สังขารปิ้นเปลี่ยนหมุน โหดลังคนได้ลงห้อง อยากตายแทนสัมผัสว่าเด้โน เสียดายแก้วคุณค่าหลายแท้ๆ ทองคำคำดอกพาคุณ แม่ถนอมพลมัด พ่อสีภูมิ แม่ทองจันทร์ พ่อประเวศ แม่บัวพันธุ์รานเสือก บุญกุศลเจ้าคือน้อย ผลศีลทานเจ้าคือยอมนอพ่อนอนอแม่นอ เจ้าคือได้ก่อสร้างกุศลไว้บ่ขาดสาย เจ้าลดตายไว้สิ้นผินหัวนอนไปทางบ่แม่น แสนสิฮ้องเฮือกเอิ้นตนเจ้าบ่เต้ามา หนีไปตายอยู่ป่าช้า ปนหญ้าดอกโมผี ไปบ่มีมันคง เลิกวิญญาณเจ้าหลงทางตามหาร่างบ่เห็นโนเมถนอมโน จังว่าบุญเอ้ยบุญ บุญที่ลูกหลานเฮ็ดให้มื้อนี้ จงตามคุ้มกระหม่อมควรให้แน่เด้อ เทคณะลูกหลานได้ชักชวนพวกพ้องโคตรกองเงาเผ่าพันธุ์ มาประชุมปรึกษาการได้แต่งทานดอกข้าวนี้นะ พอคิดเห็นแต่ปางกี้พ่อแม่เป็นคนบ่ตานี มีแต่สร้างความดี บ่เคยมีชั่วร้ายสายเงาดอกเผากอ พวกลูกหลานพากันหวนคิดพ้ออดีตเก่าแต่เข้าหลังพ่อแม่เอ้ย แม่เคยหาสินทรัพย์ พ่อเคยหาสินทรัพย์ นับกะนาบ่มีได้ นับ แม่เคยไถ พ่อเคยไถ เคยสร้างทางนากาบานและเล้า เข้าออกจนเจ้าว่าจ้อยพร้อม มื้อนี้พวกลูกหลานก็จึงพร้อมสร้างก่อกระทำบุญ เพื่อกตเวทีคุณ ตอบสนองพระคุณท่าน จึงได้พากันสร้างถวายทานสนอง พร้อมนิมนต์พระสงฆ์อุทิศหยาดน้ำไปตามคำว่าซอยแลง หมู่ลูกหลานคณะเจ้าภาพคิดฮอดหมู่เจ้าหลายแท้ๆ ที่พ่อแม่ได้จากไปนะ ไปคนเดียวเสี่ยวสหายเกิดฮักเพื่อนฝูงบ่ไปด้วย ซวยคนเดียวลัดโนเจ้า คนเดียวลัดโนพ่อแม่ กรรมของหมู่เจ้าแท้ๆ กุศลสร้างได้แก่ผล กรรมวัฏวนตามใส่เป็นไม้ไผ่กะหน่วยดังนอพ่อนอดอกแม่นอ บ่มีหยังอยู่คำฟ้าเสนอหน้าว่าบ่ตาย ณ บัดนี้ได้เวลาแล้ว อาตมากะสิได้ขอเอิ้นเรียกดวงวิญญาณ ให้มารับเอาพร ก่อนสิไปไกลเยินว่า สาธุ เอาจังว่าวิญญาณนั้น ทุกๆ ดวงวิญญาณก็ดีแม่ถนอมเริ่มต้นจากนี้นะ คันได้ยินเสียงเอิ้นนะ ไปนำลมถึงพ่อกับแม่ ให้ฟ้าวรีบร้อน มาถอนยาสิงนั้น คือมื้อนี้พวกลูกหลานญาติพี่น้องได้เป็นห่วงนำมารดา ได้เป็นห่วงนำบิดา ได้สร้างบุญกองผลาส่งนำไปหาเจ้า ได้หาปลาหาพาข้าว หาหวานมาทานโทษโกให้สูงพระผู้ทานดอกน้ำอยู่ให้ซอยเหลือ รีบมาเด้อ พ่อเอ้ย แม่เอ้ย กลับขึ้นมากินข้าวกินปลานำลูก พวกลูกทุกข์กะให้พ้นจน กะจะได้พ้อวิญญาณเจ้าให้ด่วนมา หากวิญญาณพ่อวิญญาณแม่ตกไปอยู่ฟากฟ้านอกเขตดินสยาม ขอให้กุศลนำตาม อีพ่ออีแม่มาให้จนได้นะ คันแม่นไปตกใต้อเวจี ว่าจมจูม โยมพระบาลผู้เฝ้าอภัยเจ้าว่าปล่อยมา คันว่าไปตกอยู่ฟากฟ้าดงใหญ่หิมพานต์ ตามลำธารนทีหลวงฟากภูผาชัน ในคูเปลวหลายชั้น ลึกหลายพันไมล์ ได้ข่าวว่าพวกเจ้าพี่น้องทำบุญสร้างอุทิศหาเด้อพ่อเด้อ เด้อแม่เด้อ หากวิญญาณหมู่เจ้านะ ไปอยู่ไกลสุดขอบฟ้านอกเขตปัตตภี ขอแค่โทรทัศน์นางส่งข่าวสารให้เพิ่นฮู้นะ พ่อเอ้ย แม่เอ้ย ให้หมู่เจ้าบูดงกวางไพหลวง ให้มุมเขตพระเพิ่นเทศน์อยู่บ้านพี่กูน้อย ให้เอียงฟังเด้อพ่อเด้อ เด้อแม่เด้อ แม่นว่ามีเครือเกี่ยวพันกายหลายรอบ ไปคอยมอบคอยแก่คิงน้อยให้คอยเคียง ให้คุณพ่อคุณแม่แจ้งมาพี่ อย่ามัวเศร้าอยู่หินดาดเด้อพ่อเด้อ เด้อแม่เอ้ย ญาติพี่น้องได้ฮ่ำไห้อาลัยเจ้าว่าอีหลี เต็มที่เด้อคราวนี้ ดวงวิญญาณถูกพญาเอาสายแนนมัดผูก โอ้ย เพิ่นบ่ปล่อยมาซ้ำ จักสิทำจั่งใดแล้ว สร้างเป็นไปดอกไม้ต่าง พญาแถนเพิ่นว่าจั่งซี้ อ้าว คันบ่มีค่าจ้าง ค่าจ้างอย่าหวังถอนสิปล่อยไป ว่าซั่น เพิ่นว่าคันจั่งซั่น มาไวๆ เด้อพวกพี่น้อง มาซอยจ้างผูกมัดดวงวิญญาณ เจ้าภาพการทั้งหลาย เจ้าภาพงานทั้งหลายมาซอยกันเด้อเจ้า แม่นสิจ้างน้อยจ้างหลาย เพิ่นกะบ่ว่า เพิ่นกะบ่ตีแม้แต่น้อย แถนเอ้ยแถน แถนเอ้ย แถนให้ปล่อยญาติพี่น้องเพิ่นจ้างแล้ว แถนเอ้ย ให้ปล่อยมาแน่ก็เด้อ นั่นนอ เอ้า ในตอนนี้มาฮอดนา มาฮอดนา เจ้าจะได้ส้นก่อเข้าเด้อพ่อเด้อ เด้อแม่เด้อ อ้าว มาฮอดห้วยให้เจ้าไขว่ความมาเด้อแม่ถนอมเด้อ ตลอดอีพ่อศรีภูมิ อีแม่ทองจันทร์ พรประเวศ แม่บัวพันธุ์ ร้านศึก มาฮอดนาเจ้าจะส้นก่อเข้า มาฮอดโพนกระดาว วิญญาณเจ้าจะได้เว แม่ถนอมพลมาดีเอ้ย เด็ดเก๋เก๋หอดหอด ให้เศร้าต้นดอกคมโบกเด้อแม่เด้อ ฝนตกให้หมู่เจ้าเข้าสนนมว่า บาดว่ากลัวลมมา ให้เข้าสนนมไผ่เด้อ ยายเด้อ อย่านอนหงายกินน้ำค้างตั้งเขาว่าตอนปลา คืนมาสามากินข้าวเขียนเคยเศร้าบ้านเคยทอง อย่าได้นอนลองงองลมจับท้อง พ่อสิโอแม่สิโอว่าเด้นอ เจ้าสิเป็นตะคริวลมจับ เจ้าสิจ่อยอย่าได้นั่งตองอย อย่าได้ห้อยกิ่งไม้ ปนเสื้อโมชเน นับ ให้อีเมถนอม ผลมาเน มาที่นี้จากพวก หนีจากดอกหมู่ฝูงวิญญาณ เจ้าจะได้เวสายลำธาร จะยันแค่มังกรให้เหงือกหวังเด้อพ่อเด้อ เด้อแม่เด้อ อย่าได้ตกขมาทวงให้เจ้าหลวงตรงมา เจิญสลาริมทาง อย่าพักเศร้าให้นานเนิน เดินตามทางเฟื่อยหนามของ ยังย่องย่องระวังไว้ไม่เสียแทงทาง จงระวังเรื่อยเรื่อย เมื่อเฟื่อยไม้ให้จ้องดึง อ้าวถึงกลางดอนอย่านอนเล่น มันฝูงที่เคยเจ้าพายเด้อ กินน้ำหมากให้เจ้าคาย นอนง่ายอย่าต้องแหง คันมาแกงตีนเจ้าจะได้ต้องต่อยขา คันแม่มาสาสาน ตีนจะต้องดอกต่อยโต สาธุเด้อ ขอให้อินทร์พรหมฟ้าจักขุตาคิดให้ทีที ลูกขเทพทีเร ให้รักษาคิงน้อยคอยคัน เจ้าอย่าตกขมาข้าม อย่าได้มือมาฮอดแล้วอย่าสากเกิดตกขมาข้ามนะ ให้เข้ามาในปะลำแล้วกราบการพระสงฆ์ ผู้เพิ่นเอายังเข้าปูปลา ถ้าโยยืนอย่ามัวไข่สะอึก อย่ามัวไข่สะอื้นเยินเกินหลับเมื่อไหร่ เชิญแม่ถนอมพลมณี พ่อศรีภูมิ แม่ทองจันทร์ พ่อประเวศ แม่บัวพาน เชิญเข้ามาใกล้ๆ แล้วก้มกราบวันทา รับเอาบทเสียไปหมดเวรกรรมศีล รับเอาศีลทั้งห้าข้อ จงตั้งใจให้มันเที่ยง อย่าใจคอยใจเหียง ฟังคำพระเพิ่นบอกชี้ ให้ตีมูลปองอบาย รับเอาศีลแล้วจึงใหญ่ไปสงโสดวารี ผ้าผืนดีผืนงาม ผืนงามพวกลูกหลานที่เตรียมแล้ว คันพอมาถึงแล้ว เมื่อยล้าอยากกินจี่ ลูกกะสิแล่นไปหาดอกแม่เอ้ย คันว่าอยากกินนึ่งปลาแกงปลาปิ้งปลา ลูกสาวน้อย ลูกสาวใหญ่ ลูกชายหล่าไพใหญ่ เขยน้อยกะสิแล่นไปแต่ง อยากกินอ่อมหรือแกง อยากกินหยังสิแต่งให้ โยไว้ยืนถวาย ในตอนนี้ เชิญแม่ถนอม พลมณี ตลอดเครือญาตินามสกุลร้านศึกนั้น ให้มานั่งกินข้าวพอบรรเทาความเมื่อยก่อนเด้อ นั่งกินไปเรื่อยเรื่อย จนหมู่เจ้าสิอิ่มเต็มเด้อแม่เด้อ เด้อพ่อเด้อ อาหารเค็มไม่กินน้ำ อาหารจางก็ให้เอาเกลือเติม อย่าสุลืม มื้อนี้แลงนี้ แลงนี้ คืนนี้กินแล้วจะด่วนไป ใจเย็นๆ นั่นก็ได้ ถ้าคอยเบิ่งแนวงาน จะรีบหันหลังกลับดอกค่ำคืนจงนอนนี่ มื้อแลงนี้มีแนวเสพแนวงานบ่ บ่มีก็บ่เป็นหยังเด้อแม่ถนอมเด้อ ลูกหลานแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตาบูชาคุณ ให้อีแม่จงคอยเบิ่งคอยเอากุศลสะก่อน ตื่นมื้ออื่นเช้ารับเอาผลศีลทานนำหมู่ลูกหลานเรียบร้อยแล้ว วิญญาณเจ้าจั่งคอยไปเด้อแม่เด้อ มื้ออื่นเช้านั้นหมู่ลูกหลานก็สิเตรียม โดยเฉพาะพ่อเจริญก็สิเตรียมอาหารหวานข้าวไว้ พาจังหันทะตักบาตรเพิ่นบ่เฮ็ดให้ขาดดีๆ ถวายให้แก่พระสงฆ์ ต่อจากนั้นเพิ่นก็สิตั้งใจบรรจงหยาดน้ำลงสู่พื้นธรณีพื้นแผ่น ทางหลวงพ่อก็สิว่า อิมินา ปุญญกัมเมนะ อาจัญจะโข อัฏฐาสิเม แล้วก็จัดส่งให้พวกท่านเจ้าจงรับเอาเด้อแม่เด้อ ส่วนกระดูกหมู่เจ้านั้นลูกหลานพร้อมใจกันแล้วจัดให้เป็นขบวนพอสมควรไปถึงวัดเก่าตอนเช้า อนุสาวรีย์พร้อมบรรจุลงตามระเบียบ เสร็จพิธีเรียบร้อยแล้ว ร้อยแล้ว วิญญาณเจ้า จึงค่อยไปเดิมนี้ บาดนี้ตอนสุดท้ายที่มันหมายจะขอลา ทุกคนละที่ได้เดินทางมา ทุกคนละที่ได้เดินทางมา มันเป็นเวลาก็สมควรแล้ว เป็นเวลาก็สมควรแล้ว ขอให้จงแคล้วคลาดปราศจากหมู่เวรภัย กลับไป กลับไปเฮือนของตน ทุกๆ คนจงประนม ทุกๆ คนจงประนม ยกมือขึ้น 10 นิ้วไว้เหนือคิ้วละตั้งละทิละทอง รับรอง รับรองการบูชาไหว้ขอลาองค์พระพุทธ ทางพระธรรม พระสงฆ์พร้อม นอบน้อมผู้มีคุณละที่กรุณละกะเลเมตตา ที่ได้ ที่ได้ให้วิชาเป็นปัญญา ให้เจริญเป็นปัญญา ให้เจริญ ยกมือ ยกมือ ยกมือขึ้นบายบาย ยกมือ ยกมือขึ้นบายบาย ขึ้นบาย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  ตะวัน 2 โมงคาย โมงคายจะจากจรละนะ หากแม้น หากแม้น หากแม้นโยมมีงานนา หากแม้นโยมมีงานนา หากมีศรัทธาจึงโทรนิมนต์ฉันใหม่ เด้อโยมเด้อ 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 ผู้ลาเด้อโยมเด้อ เด้อโยมเด้อ เด้อ